สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ วันนี้มีผ้าพันคอทอมือหมักโคลนย้อมสีจากเปลือกไม้ย้อมสีจากธรรมชาติมานำเสนอคุณลูกค้าค่ะ วันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอทอมือหมักโคลนนะคะ ขนาด ห้าสิบ นะคะ กว้าง ห้าสิบ เซนนะคะ ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอมือนะคะ ทอมือกี่โบราณสองตะกอนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆนุ่มๆผิวๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ สามารถนะคะ สามารถนำไปเป็นอะแดปใส่เป็นผ้าเปียงผ้าสบายได้เลยนะคะ สวยๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาผืนละ สองร้อยห้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าใส่กล่องนะคะ ถ้าใส่กล่องในบวกเพิ่มอีก สามสิบ บาท เป็น สองร้อยแปดสิบ บาท สองร้อยแปดสิบ บาท ในบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สั่งถึงโหลเนาะ แต่ถ้าโหลเนี่ยเราจะส่งฟรีให้อยู่แล้วเนาะคุณลูกค้า นี่ค่ะ นี่มีสีเหลืองด้วย มีสีขาวนะคะ มีสีขาว ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองของเปลือกมะม่วงนะคะ เปลือกมะม่วงนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่แบบว่าแพ้สารเคมีเนาะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสีธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมสีธรรมชาตินะคะ ขนาด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ น้องขอแนะนำเลยนะคะ คุณลูกค้าที่แบบว่าแพ้สารเคมี แพ้สี แพ้ฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ให้ใช้ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นผ้าฝ้ายพรีเมียมแบบนี้เลยจ้ะ อ่า เป็นผ้าตัวนี้สีชมพูเห็นไหม สวยนะเนี่ย สีชมพูหวานๆค่ะ ชมพูกะปิอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยจ้า เนี่ยค่ะ ราคานะคะ ผืนละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าราคา สองร้อยห้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าอยากได้นะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากนะคะ หรือว่าใช้เองนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นเทศกาลนะ ใกล้ถึงเทศกาลงานเกษียณแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเยอะเลยว่ามีอะไรบ้างเนาะ ทีนี้ก็จะขอนำเสนอนะคะ คลิปนี้นะคะ จะขอนำเสนอเป็นผ้าพันคอทอมือหมักโคลนย้อมสีจากเปลือกไม้ย้อมสีจากธรรมชาติให้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำเป็นเฉดสีให้นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่แนะนำเลยจ้ะ ผ้าพันคอทอมือหมักโคลนย้อมสีจากธรรมชาติราคาผืนละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ แนะนำเลยนะจ๊ะ แนะนำเลยนะนี่ค่ะ นี่ยังไงก็อย่าลืมแอดไลน์นะจ๊ะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก หรือว่าทักแชทมาได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ แล้วก็เพจแม่มะลิผ้าไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของพวกเราด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทย ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหก ศูนย์ศูนย์แปด นะจ๊ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ นำไปใช้ขายเองซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ รายละเอียดนะคะ มีราคาส่งนะคะ มีทำป้ายให้ฟรีด้วยนะ คุณลูกค้าค่ะ ทำป้ายแบรนด์แบบนี้ให้ฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ทำป้ายแบบนี้ให้ฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากนำไปขายนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีราคาส่งให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ สวยๆงานพรีเมียมเลยค่ะนี่ค่ะร้านของอ่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่หอโหวดชั้นสามแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะซึ่งเป็น best seller ขายดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะชื่นชอบนะคะชื่นชอบผ้าไทยนะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากงานพรีเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานพรีเมียมนะงานพรีเมียมเป็นของขวัญของฝากผ้าไทยผ้าทอนะคะสินค้า handmade นะคะ Made in Thailand ชุมชนนะคะ Made in Thailand ชุมชนทอผ้านะคะชุมชนทอผ้าของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะคุณลูกค้ายังไงก็ช่วยอนุรักษ์และก็สนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์นะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนาะกลุ่มร้อยแก่นสารสินของพวกเราด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอฝากด้วยเนาะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหกหรือว่าโทรนะจ๊ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปดนะคะเดี๋ยวนุ่มบริการจัดส่งให้นะจ๊ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะอย่าลืมไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแล้วก็สินค้าใหม่ๆนะคะที่นุ่มจะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกๆวันเลยเนาะยังไงวันนี้เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตไปแพ็คของให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ